เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรุ่น Honda CB 300R นะครับปี 2019.20 นะครับลูกค้า คันนี้สวยๆเลยนะครับ ระบบเบรก ABS มีมาให้แล้วนะอย่างแรกเลยนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้ามีการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นมาให้ด้วยนะฮะรถเครื่องเดิมๆเลยนะฮะ300 cc นะเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะมี crash bar แล้วก็สปอตไลท์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะชุดสีตัวรถนะเป็นสีดำสวยๆกริบๆแบบนี้เลย มี rack หลังมาให้พร้อมเดินทางเลยครับผมนะคันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมกับท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยครับลูกค้าทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะ คันนี้มีที่จับโทรศัพท์มาให้เรียบร้อยนะฮะ มีที่บอกเกียร์มาให้ด้วยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ มือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้แล้วนะครับ ลูกค้าโดยรวมรถสวยสภาพดีมากๆเลย พร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะ หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยนะคันนี้นะฮะเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 66,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผมยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยครับ